เฮ้ยสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผมบุ๊กเกอร์ทีวีวันนี้อยู่กับเกม Minecraft มา ก็ จะมาเล่น Survival ให้ดูกัน เกม เปิด Multiplayer ผม ปิดไว้ก็ได้ อะ ยังไงก็ไม่น่ามีคนเข้ามาเล่น ถ้าเกิดมีเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาเข้ามา ชึบ อ๋อ เยี่ยมเลยครับ แม่ เป็นแมปที่ดีมาก เกิดมาก็อยู่บนต้นไม้ ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบอีกครั้งอ้าวยังไม่หมด เอ้ยพูดอะไรเนี่ย มา จนนะ คือผมลง texture แสง ไว้นะ อย่างก็ เห็นกันที่เล่นกับคุณ เกมเมอร์ Channel นะ เติบ เติบ ผมกะว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องนะ ชื่อแนว เปลี่ยนชื่อแนว เปลี่ยนเป็น Book Linker นะ ก็ นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสักเนี่ย คลิปหน้าก็น่าจะเปลี่ยนละ ไม่รู้อะ บุ๊กเกอร์ทีวีมันเหมือนยังไงอะเหมือนมันซ้ำกับคนอื่น เดี๋ยวครับขวานก่อน นะครับมาสองอัน แบตชาร์จแป๊บนึงนะ ชึบ ส่วนเกม Line Ranger นี่ผมไม่เล่นแล้วนะ เผลอๆอาจจะไม่ได้เล่นแคทซิดด้วย แต่ก็แคทซิดก็น่าจะเล่นอยู่ แกะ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 ขาวแกะดำอุ้ยอุ้ยแกะแกะแกะอู้อู้แกะแกะ มันนี่ มาให้เราฆ่า ไม่อย่าวิ่งมาเพิ่งเกิด ได้เนื้อมาด้วย หวัดดีหวัดดี มีแกะอีกไหม มีแกะอีกไหมมีแกะอีกไหม มีแต่ไก่เนาะ ไก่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  แม่นายตายแล้ว เอา แกะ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  แกะ แกะ โอ้แกะแกะจ้า แกะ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  แกะแกะ ไม่มี ไม่เป็นไร ผมกะว่าจะขุดถ้ำลงไปสร้างบ้านในถ้ำ นะครับ เนี่ยขุดดิ่งลงไปเลย เดี๋ยวคราฟของก่อน มา นี่ก็มา ชึบ นี่แหละทำมันตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเกือบลืมไปเลยครับ นี่ ต้องคราฟบันไดก่อน ชึบ เก็บดินแป๊บ ชึบ มาขุดลงไป พอขุดถึงชั้นหินแล้วขุดไปอีก3บล็อกนะ มา ตรงนี้แหละ ทำเลดี เดี๋ยวนะ เจอเหมืองเลยเหรอ แน่ใจนะ แน่ใจนะ มา แน่ใจนะว่าจะสร้างบ้านตรงเนี้ย ชักจะไม่แน่ใจ แต่ตรงนี้เอาเป็นเหมือง <laughs> ก็ได้ อ่ะ มาขุดถ่านก่อน ทำถ่านไม่ใช่ขุด นี่ก็ ใกล้จะมืดแล้ว เฮ้ย ตรงนู้นมีเลวีนด้วย นี่แหละ สร้างบ้านตรงนี้แหละ เจาะลงไปอย่างนี้เลย เข้าไป มา เชฟ โอเค ถ้าเกิด มืด ไม่มีเตียงก็อยู่ในบ้าน ขุดบ้านไปเรื่อยๆนะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ ไม่มีท็อตอะ เอาอันนี้มา เดี๋ยว ออกไปทำท็อตก่อน โอ้ ตรงนู้นมี วัว มีหมู น่าจะเพิ่งสปอนเกิด อยากให้แกะเกิด จังเลย อะไรวะ เผาเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวย้ายของไปอยู่นู่นเลย จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว ทอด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  ไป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  16 อัน ชึบ ไม่ครับ จะเป็นจะตายเพราะไม่มีท็อต ของเริ่มเต็มตัว ช่างมัน ของเริ่มเต็มตัวแล้วนะ กล่องเราค่อยคราฟที่หลังก็ได้ ก็ ขุดลงไปเรื่อยๆ เชบ เชบ โอเค เอาอันนี้มา เอ้ย ขุดผิด เชบ เชบ ดูสิมืดยัง ใกล้มืดละ ขุดต่อครับ เชบ เชบ เติบ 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 เดี๋ยวรอที่ขุดอันนี้พังก่อน เดี๋ยวคราฟที่ขุดหิน นะ ปอก แป๊ก ปอก แป๊ก ปอก แป๊ก โอเค ไม้ตัดได้น้อย อุ้ย เดี๋ยวถ่าน เมื่อกี้นี้ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย มันมืด โอเค เลย มีถ่านใช้ละ ก็บ้านเอาลึกแค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องลึกมาก ถ่านนี่จำเป็นมากเลย สำหรับ Minecraft ในตอนต้นๆ แล้วก็ไม้ อาหาร เดี๋ยว ผมได้เปิดมอนไว้ไหมอะ ลืมดูเลย ได้เปิดไว้เปล่าวะ ขอดูแป๊บนึง อ๋อ เปิดไว้ ชื้อ โอ้ย ขุดช้าเหลือเกิน มีอีกครับ โอเค ที่ขุดใกล้พังละ ใกล้ได้ที่ขุดใหม่ละ เชิฟโอพัง พอดี มาต่อ อีกสักนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมมาปรับแต่งใหม่ที่หลัง ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วย บ๊ายบาย